นี่ อันว่าไปกหาติคนนี่ก็ได้ แต่บ่ติก็บ่รู้สึกตัว คนใจหยาบหนาสาโหดไปน้ำจุมือจุมือเห็นว่าจะ เทวดาเพิ่น เอาโรคไข้ไข้เจ็บมา ทั่วโลกนั่นแหละ ล่ามก็ไปใส่แน่ล่ามก็ไปใส่แน่ล่ามก็ไปแต่เล็กล่ามก็ไปแต่น้อยเบิ่งเด้อ หลวงปู่วันใดโควิดสิเศร้าหลวงปู่วันใดโควิดสิเศร้า ว่าจะไปถามหาเห็นหยัง เบิ่งมือนี้ตัว สิเบิ่งหยังมือหน้า มือนี้เป็นจังไดมือต่อไปก็เป็นคือเก่าตัวปัจจุบันนังกโยธัมมัง ปัจจุบันนี้เอายังมีชีวิตยังเป็นยังบ่เป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ฟ้าวเฮ็ดเอาตัวบุญน่ะ ที่ฟ้าวหยังจึงยกฟ้าวบุญไปฟ้าวหากิเลสฟ้าวหาบาปหากรรมฟ้าวหาหมอนรกคือฟ้าวดีแต่ ฉันอยากร่ำรวยฉันอยากสวยงามฉันอยากร่ำรวยฉันอยากสวยงามตื่นขึ้นมา บางผู้บางคนท่านออกจากแว่นไปปานนี่ โอ้ยก็น้อยมาบ่ทันก็น้อยมาบ่ทันเฮ็ดหยังน่ะ ก็น้อยเตรียมนั่นเตรียมนี่เพิ่นว่าเด้แต่แต่แต่งตัวเด้ หากินตัวพร้อม นั่น จากว่าเมาตะปัวบอกว่ามันสิซ่าคำทางบางกูบางคนไปซื้อธูปซื้อเทียนบางถูบางคนไปซื้อดอกไม้บางกูบางคนค่าน้ำไปตรวจ ไปทำบาปมาจุดธูปจุดเทียนได้บาปเพราะ พ้นไปจี้ไปขาไปตีเขามามันรู้น้ำหมด หนองมันก้อนนี่ไปจากก็ได้ถือจับอยู่คือเก่าแล้ว ไปเฮ็ดบุญจะไปหาแต่แนวบุญนั่นเฮ็ดแนวง่ายๆมันนั่งกราบนั่งไหว นั่งรับตาเบิ่งลมเข้าลมออกตั้งตัว ตาปโลกาเวเนโม โต สัพพสันตาภวะเตโต สัพพเว มาเต กันโต เนปุโต จตุวังภวันสัพเพ ติโย เววัชชันตุสัพพะโล โค เวนัส ตุมาเทภวัตวันตรายโย สุจิ เต คา โยโก ภาวะอภิวาทานาเส เลสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานเตอายุวันโน สุขัง ภาลัง เออลงความเห็นกันก่อนยกมาถวายเพื่อไปตักเอาบุญ
เพิ่นถามว่าสิยกถวายรึให้เพิ่นไปตักเอา จัดโต๊ะไว้บ่ ยกถวาย
เป็นอะไรนี่
เงินแสนกว่า
อ๋อเฉพาะต่างหากไม่เกี่ยวกับพระประธาน เออคุณโยมมาจากอเมริกา ถวายเป็นต้น ผ้าป่าใหญ่หนึ่งแสนบายเท่าไหร่
หนึ่งแสนห้าพัน
หนึ่งแสนห้าพันและก็พระประธานต่างหากโต๊ะหมู่บูชาก็ต่างหาก ไม่ได้จมคือบ้านเฮาเลย กันบ้านเฮานี่เก้าบาทสิบบาทอิมานิมยังพันเต อิมานิมยังพันเตสังกัตตะอนุโมทนาอยู่อย่างอยู่หันแล้ว เป็นบัวบริสุทธิ์มาแล้วถ้าไหนก็เป็นบุญกุศลสังกัตตะเดี๋ยวไป จ่ายค่านั่นค่านี่มันรู้โยมใส่ของสงฆ์แม่นว่าล่ะ ก็ถวายพระสงฆ์ไปให้ญาติโยมใส่ นั่น คือมาก้าวดีแต่เป็นผู้มีศรัทธาก็เจ้าด้วยความบริสุทธิ์ใจเป็นบุญกุศลเนี่ย อำนาจบุญกุศลขอบคุณญาติโยมลูกหลานได้เสียสละมาทำทานทั้งนี้จงเป็นบุญกุศลจงปกป้องปกปักรักษาจงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไปหายเสนียดจันไรทั้งหลายทั้งปวงจงมีแต่ความสุขความเจริญชั่วกาลนานในปีใหม่นี้เถิด
สาธุ สาธุ
ละ
สาธุ อนุโมทามิ
อืมดีแล้วก็มานั่งปฏิบัติมอบให้กรรมการ อรหังไปเรียงแถวทีนี้